อันเนี้ยไม่ไม่ขุยอันไม่จริงจริงไม่ขุยอันจริง
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
จุ๊บนี้เพื่อเธอ ขุยอันส่งหัวใจให้ชาลี ตอบกลับด้วยการส่ง kiss งานนี้โดนแซวทั้ง server เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆนะคะเชียร์หนักมากสำหรับหนุ่มแน็กชาลีกับ TikToker คนสวยชาวจีน ขุยอัน ที่ตอนนี้นะคะความสัมพันธ์เนี่ยกำลังพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆ มาพักหลังๆนะคะทั้งคู่เนี่ยจะขยันหยอดหวานผ่าน ซี ซี ที วี ออกมาให้แฟนด้อมเนี่ยยิ้มตามกับความน่ารักของพวกเขาค่ะ ถ้าเปรียบเป็นซีรีส์นะคะก็เรียกว่าเนื้อเรื่องเนี่ยกำลังดำเนินมาถึงตอนที่พระนางเนี่ย in love สุดๆค่ะกับ moment ก่อนหน้านี้นะคะ ขุยอันเนี่ยออกมาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ ถามว่าฮาโลวีนนี้เนี่ยมีนัดเที่ยวที่ไหน ด้านแม่ทัพขุยอันนะคะ ตอบเสียงสูงไม่รู้ไม่บอกทำ เอฟ ซี นะคะแห่แซวงานนี้แม่ทัพมีพิรุธไม่บอกเท่ากับมีนัดไม่รู้เท่ากับเข้าใจ ไม่บอกเท่ากับเดี๋ยวบอกเองและล่าสุดนะคะชาลีเนี่ยออกมาไลฟ์ด้านแม่ทัพขุยอันด้านะคะเข้าส่งหัวใจรัวๆและพลทหารชาลีของเราเนี่ยก็ส่งจูจุ๊บ kiss ไปหลายฟอดนะคะ เราเนี่ยไปชมความน่ารักของคู่นี้กันค่ะ หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ชาลีออกมาไลฟ์ทักทายแฟนคลับและช่วงเปิดไลฟ์นะคะท่านแม่ทัพขุยอันด้าเนี่ยก็เข้ามาส่งหัวใจให้รัวๆทำเอาพลทหารชาลีนะคะ ยิ้มแก้มแตกพร้อมกับจูจุ๊บ kiss ไปหลายฟอด งานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนด้อมหัวใจฟูต่างเข้ามาแซวในความน่ารักของคู่นี้มากมายนะคะ อาทิเช่น เพิ่งเคยเห็นชาลีเป็นแบบนี้น่ารัก จุ๊บตอบสติกเกอร์น่ารักจังพ่อหนุ่มคูบอลไม่เคยเห็นชาลีจุ๊บสติกเกอร์กลับแบบนี้นี่นะที่ เอฟ ซี ส่งให้เอ๊ยยังไงเนี่ยบอกไม่ให้เราโยงแต่ทำให้เรามโนอะสาวส่งจุ๊บชาลีจุ๊บไวจริงพอคบเด็กก็จะมุ้งมิงงุงงิงน่ารักแบบนี้แหละยิ้มอะไรแบบเขินน่ะพลทหารช่วงนี้ชาลีหัวใจเป็นสีชมพูอาการเราออกขนาดนี้มาบอกอย่าโยงใครจะเชื่อโอ้ยน่ารักทั้งคู่
เฮ้ยใครอยู่ข้างบนผมวะเนี่ย ซี ซี ที วี อืมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีสำหรับหลายคนแล้วก็วันที่หวยแดกสำหรับหลายคนครับก็ <laughs> ใช้ชีวิตกันต่อไปซื้อลอตเตอรี่กันอย่างมีสตินะครับเพราะว่าคำนวณไปคำนวณมามันก็ถ้าคนไม่มีดวงอะนะก็ซื้อแบบมันถูกยากอะนะ ดีจังเลย เนี่ยเหมือนรถผมนะ รถผมเนี่ยเวลาเวลาเปิด เปิดไอเนี่ย เปิดพอพอเปิดประตูหลังอ่ะ มันไม่เป็นคำว่ารวยนะครับ พอเปิดประตูหลังปุ๊บมันเป็น ไม่ต้องพิมพ์นะเพื่อนๆ เวลาเปิดประตูหลังปุ๊บอ่ะ มันจะหายไป หายไปหายไปอันนึง คนก็จะนึกว่าเป็นนี้หมดเลย พอเปิดไอ้กระบะหลังมาพับอ่ะ <laughs>
และกลางดึกของคืนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ ได้แม่ทัพขุยอันด้าก็ออกมาไลฟ์สดทักทายแฟนคลับ งานนี้นะคะก็ทำเอากรีนแมนนะคะเข้ามาแซวกลางไลฟ์ว่าคุณไปจูบผู้ชายคนหนึ่งด้วย หลักฐานอยู่บนผ้าฉัน เขาส่งจูบให้คุณด้วย ฉันเหลือเชื่อมาก ด้านแม่ทัพนะคะ หลังเจอมินนี้ของเทพกรีนแมนนะคะ ก็รีบเข้ามาแก้ตัวทันทีว่า ไม่ ไม่ จริงๆขุยอันไม่ไม่สติกเกอร์นี้ไม่ใช่ฉันส่งนะ ตอนเข้าไลฟ์ครั้งแรกฉันเข้าไป ส่งเสร็จฉันก็ออกมาแล้ว จุ๊บนี่ไม่ใช่ฉัน หลังจากส่งเสร็จฉันก็รีบออกมา ไม่เกี่ยวกับฉันนะ แหมแหมแหมปฏิเสธเสียงสูง กรีนแมนถามหนึ่งบรรทัด แต่ว่าแก้ตัวยาวเป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ แบบนี้เนี่ย เขาเรียกมีพิรุธค่ะท่านแม่ทัพ หลังจากคลิปนี้นะคะ ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนดอมนะคะ ต่างเข้ามาแซวในความน่ารักของแม่ทัพมากมายนะคะ อาทิเช่น คุณเขียวหาเรื่องแล้ว แซวยับเลย เทพก็ขยันแซว เอ็ม วี พี เลยเทพ แล้วใครล่ะ รู้ๆกันอยู่ ไปนั่งดูมา มีเธอคนเดียวเลยนะ ตอนนั้น เชื่อน้องเธอ เถียงไฟแลบเลย เชื่อก็ได้ เถียงคอเป็นเอ็นเลยสาวน้อย เชื่อเขาหน่อย เรื่องนี้ต้องไปโหนกระแสต้องมีใครโกหก ถามหนึ่งบรรทัดตอบหน้ากระดาษ เอ สี่ ประมาณสิบแผ่น เชื่อก็ได้
อันเนี้ยไม่ไม่คุยอันไม่จริงจริงไม่คุยอันจริงจริงจริง this no คุยอัน I need Siri help me. I need give you a speak Thai. ฉันพูดไทยพูด Siri help me Thai.
จุ๊บนี้ไม่ใช่ฉันส่งนะ ตอนเขาเริ่มไลฟ์ครั้งแรก ฉันเข้าไปแล้ว ส่งเสร็จก็ออกมาแล้ว จุ๊บนี้ หลังจากนั้น มีคนอื่นส่ง ไม่ใช่ฉัน ไม่เกี่ยวกับฉัน
ไม่ไม่คุยอันไม่คุยอันจริงจริงไม่คุยอันจริงจริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงจริงจ ไม่啊，不是怎么说？啊你啊，然后去了。ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ